ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟน Monster Hunter บอกเลยครับว่าเรื่องนี้คุณต้องมาดูให้ได้ครับ
ก็สำหรับใครนะคะที่เป็นแฟนเกมนะคะ Monster Hunter หรือว่าใครนะคะที่ชอบแบบว่าหนังแนวแบบว่าโอ้โหแบบแอคชั่นดูเดือดขนาดนี้นะคะ ก็อยากจะให้มาดูนะคะ Monster Hunter กันค่ะ รับรองสนุกแน่นอนค่ะทุกคน
ต่อให้ไม่ได้เล่นเกมมาก่อน ก็สนุกกับหนังเรื่องนี้ได้ แอคชั่นมัน เอฟเฟกต์ก็สวยงามนะ ไม่มีที่ติ พี่จาเราก็ได้รับบทแบบตัวนำเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเหมือนกันนะครับ ก็สนุกมากๆ
ตัว character design ของ monster เนี่ยครับก็สวยมากเลยครับ ก็น่ากลัวจริง ส่วนบางตัวเนี่ยก็คืองานภาพสวยจริงนะครับ
ประทับใจมากดูแล้วอยากกลับไปล่ามอนต่อเลยทีเดียว
พี่จาเรื่องนี้นี่มีเสน่ห์มากครับ หนังพยายามดึงดูดเสน่ห์ของพี่จาออกมาได้เยอะมาก
ทั้งคอเกมและคอหนังแอคชั่นไม่ผิดหวังครับเรื่องนี้
ขอยืนยันอีกเสียงว่า Geek Game นะครับ ต้องมาดูจริงๆครับเรื่องนี้
ไม่คิดว่ามันจะออกมาสนุกขนาดนี้ครับผม อยากให้ทุกคนไปดูครับผม
เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะทำมามาเหมาะกับทุกวัยกับทุกกลุ่มเลยนะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะมีเนื้อหาที่ย่อยง่ายใครก็ดูได้นะ ทุกคนห้ามพลาดเลยนะ
มันเข้าใจค่อนข้างง่ายมากถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เป็นแฟนมอนฮันแต่แรกบทของตัวละครเนี่ยก็เรียกว่าลงตัวกันทีเดียวนะครับ วิธีการเล่าเรื่องอ่ะเข้าใจง่ายแล้วก็กระทัดรัดมากๆครับผม
เรื่องนี้นะครับมาดูได้ทุกเพศทุกวัยเลย มีแต่แอคชั่นมันๆให้ดูอย่างเดียวเลย แล้วก็บอกได้เลยว่าปลายปีนี้เนี่ยไม่มีเรื่องไหนมันเท่าเรื่องนี้อีกแล้วแน่นอนครับผม